ขอโทษสิ่งที่คุณถามนี่ แม้แต่หมอดูอาชีพก็ตอบไม่ได้ ก็บอกแล้วไงคนนี้ก็เป็นทองที่มีชีวิต อยู่กับน้ำสามบ่ออยู่กับไฟอีกสี่ตัว แล้วมันเลือกไม่ได้คือมันไม่ชอบไฟแต่มันเห็นไหมเทวดามัดเขาอยู่กับกองไฟกองนี้แล้วขณะเดียวกันมันก็หนีความจริงคือหนีเขาไปหาศาสนาไปหาความ วิเวกบันเทิงอะไร ผู้หญิงที่มีฐานะดีแล้วตัวเขากูเชื่อว่าอ่อนแอขี้โลก อ่อนแอขี้โลกมันจึงไม่สามารถตัดสินใจอย่างแน่วแน่ที่จะไปแต่ทำจริงๆไอ้ไฟทั้งหมดที่อยู่กองกลางตัวนี้มันเป็นคนเรียกตังเข้าร้านใช่ไหมใช่ อ้าว สรุปก่อนสำหรับดวงดวงใหม่ดวงนี้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร คือ อีกครั้งหนึ่งนะเป็นสาว เมื่อห้าปีที่แล้วที่เขามาดูเขาบอกว่าเขาเป็นโสด อายุสามสิบกว่าแต่ตอนนี้เขาสี่สิบเอ็ดแล้วปีนี้สี่สิบเอ็ด โอเคสี่สิบเอ็ดก็ยังไม่ถือว่าแก่เท่าไหร่หรอกแล้วทุกวันนี้อยู่กับแม่ พ่อไม่อยู่แล้วแล้วก็พี่ชายเขาเนี่ยทำเกี่ยวกับเรื่องก่อสร้าง ส่วนตัวเขากับแม่นี่ขายเครื่องทอง สาววันนี้รหัสปีเป็นหกสิบเดือนเป็นห้าสี่วันเป็นสี่เจ็ดเวลาเป็นสองศูนย์เทวดาของเขาเป็นห้าสาม เห็นไหมว่าปีเป็นหกสิบมันลงท้ายด้วยศูนย์เพราะฉะนั้นเม็ดแรกของมันต้องเป็นน้ำลบ ส่วนแถวเดือนเนี่ยเม็ดเอท้ายของมันเป็นเป็นสี่เป็นไฟลบ แล้วก็วันเนี่ยลงท้ายด้วยเจ็ดก็คือทองบวกแล้วก็เวลาลงท้ายด้วยศูนย์ก็คือน้ำลบเทวดาเป็นห้าสามก็คือตัวนี้เป็นไฟบวก นี่คือเป็นการเตือนความจำเฉยๆเพื่อจะรู้ว่าเราถูกต้องและการผูกเรียงถูกต้อง ดวงแบบนี้เขาเรียกว่าไฟไม่สะอาดเหตุผลเพราะว่าเขามีน้ำทั้งสามบ่อแน่ เข้าใจไหมน้ำสามบ่อถ้าไม่มีประโยชน์ต่อดวงนี้เขาเรียกว่าความซึมเศร้า คือคืออมทุกข์หรือซึมเศร้า โรคซึมเศร้าโรคซึมเศร้า คือดวงนี้ขอออกความเห็นก่อนนะคือดวงเขาไม่สมบูรณ์คือเขาขาดต้นไม้ ดินทองน้ำไฟไฟของคนเราเนี่ยนะต้นไม้สำคัญเพราะมันคือตัวบ่งว่ามันมีการเจริญเติบโตหรือไม่ มันมีการเจริญเติบโตหรือไม่อย่างดวงนี้ เขาต้องการต้นไม้อย่างมากเลยเพราะต้นไม้จะ ทองมันต้องกินต้นไม้แล้วก็ไฟก็ต้องการรับประทานต้นไม้แล้วก็ดินสองตัวก็จะสวยเพราะต้นไม้แล้วก็น้ำสามบ่อนี้ก็ต้องการเกาะต้นไม้ อ่ะออกความเห็นหน่อยสิเราได้ดวงแล้วดูซิว่าเราจะออกความเห็นได้ดีหรือเปล่า เอาความเห็นความรู้รอบตัวดีกว่า ขณะนี้วัยนี้อายุสี่สิบเอ็ดนี้ถนนเข้ามาถึงห้าเก้า ห้าเก้าทำปฏิกิริยากับดวงนี้เยอะเลยเห็นไหมอย่างน้อยก็ห้าเก้านี้นะมันทำให้หกสิบมันมีตัวตน มันกระทุ้งให้หกสิบเป็นอะไร แล้วขณะการห้าเก้านี้ก็ไปล็อกแน่นอยู่กับยี่สิบเพราะว่าเป็นดินบวกกับดินลบแล้วก็น้ำบวกกับน้ำลบ เห็นไหมฉะนั้นห้าเก้าถนนตัวนี้มันล็อกบนกับล็อกล่าง ส่วนเทวดาเขาก็อุตส่าห์ช่วยดูแลอาชีพเขาก็เพราะว่าเป็นห้าสามคู่กับห้าสี่ จอตัวนี้ก็ทำหน้าที่มะเสงได้ เพราะว่าข้างหน้านี้เป็นน้ำบวกเจอไฟลบมันก็ยังล็อกตามตำราน้ำบวกไฟลบเป็นไม้ แปลว่าเห็นไหมพอมันมีบวกกันหลายตัวก็ฟ้องว่าคนนี้ยังมีชีวิตยังมีความเจริญรุ่งเรืองต่อ แต่ผู้หญิงคนนี้ ที่เขานิ่ง บ้านก็ขายทองก็น่าจะถือว่ามีฐานะดีแต่ทำไมต้องโสดก็แปลว่าเห็นไหมมันต้องอาภัพหน้าดู มันถึงได้นิ่ง ที่นิ่งเพราะว่ามึงเอาไฟเม็ดนี้ มันทำหน้าที่อะไร ไฟปกติจะไม่ยอมเข้าไปยุ่งกับเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะทองของเขาตัวนี้เป็นทองตัวเดียวเนี่ยมันปกติจะไม่ยุ่งกับน้ำไอ้ยุ่งกับไฟชอบน้ำแต่ถ้ามันชอบน้ำเท่ากับเข้าไปสู่ความวิบัติ ความสังเกตก็คือถ้าคนเรานี่นะสองแถวบนคู่กับเทวดาเป็นชุดเดียวกันคือห้าสาม ห้าสี่กับหกศูนย์ ก็ตัดดวงได้ครึ่งหนึ่ง คือครึ่งบนนี้ก็คือทุกตารางนิ้วในประเทศไทยส่วนครึ่งล่างนี้ก็คือสำหรับผู้หญิงคือเรากับเนื้อคู่กับครอบครัวกับเงินทองกับลูกน้อง ก็คือข้างบนเป็นช้างข้างล่างเป็นมดมดคือครอบครัวเดียว แต่ช้างนี่ใหญ่โตระดับทุกตารางนิ้วในประเทศไทย เห็นไหมว่าสาวคนนี้ไร้ความสามารถคิดเล็กคิดน้อยจนอาภัพ บอกแล้วไงน้ำสามบ่อนี้ไม่มีประโยชน์กับผู้หญิงเพราะว่ามันจะดับอาชีพดับไฟดับเงินทั้งนั้นเลยจริงไม่จริง ก็แปลว่าเขานั่งเฉยๆไม่ต้องแสดงเก่งกาจอะไร เออทำเปิดอยู่บริษัทเอ๊ะ ครอบครัวก็ขายทองเราก็ขายให้เป็นก็พอแล้ว แต่แม้ว่าเราอดไม่ไหวเรื่องความรักเพราะรักของเราทำให้จิตใจเราปั่นป่วน และอดห่วงอนาคตไม่ได้ แล้วคนนี้เขามีความเก่งอะไรอ่ะ อย่างน้อยถ้าพึ่งพึ่งโรงงานพึ่งพึ่งกงสีก็คือสิ่งที่พ่อแม่สร้างขึ้นมาเขาก็จะสามารถไปเรียนหนังสือได้เยอะๆเห็นไหมได้ความรู้รอบตัวมีความมีความฉลาดที่จะดูแลการงานต่างๆแต่จริงๆใจเขาไม่ได้รักเพราะเขาเป็นทองเขาไม่ชอบไฟตั้งเยอะอย่างนี้ แต่เขาต้องอยู่คู่กับไฟ ก็รอว่า พ่อก็เสียเสียไปแล้วก็เหลือแม่ถ้าแม่เสียไปอีกคนหนึ่งปั๊บมันก็จะขาดสะบั้งเลยเพราะว่าตัวที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจมันก็คือน้ำพวกนี้จะไม่มีตัวตนเขาก็จะรู้สึกทรมานเป็นบ้าเลย ศาสนาอยู่ตรงไหนต้องบอกที่นักเรียน อยู่ช่องอะไร อ้าวไม่รู้อ่ะ
ช่องหนึ่งครับ
เจ็ด ช่องเจ็ด
ช่องเจ็ดศาสนา
อ๋อศาสนาไม่ได้ยินมาวาสนา
ศาสนาอยู่ช่องอะไร
ถ้าใกล้ตัวก็ช่องเจ็ดครับถ้าไกลตัวก็ช่องสอง
ถูก ใกล้ตัวช่องเจ็ดไกลตัวคือช่องสองคือศาสนา จากนั้นยายคนนี้เห็นไหมถ้ามันมันมันอยู่ในกองเงินกองทองขายเงินขายทอง แม้แต่แม้แต่พี่ชายคนโตมันก็ยังทำเรื่องการรับเหมาก่อสร้างเห็นไหมอย่างน้อยก็แปลว่าบ้านเขามีฐานะแล้วก็ลูกเต้าก็มีบุญจาก กงสีไปเปิดอะไรกิจการตัวเองได้แต่ยายคนนี้เห็นไหมว่ามันชอบความ เย็น เพราะฉะนั้นศาสนาไกลบ้านก็คือช่องสองศาสนาใกล้บ้านคือช่องเจ็ดแปลว่าคนนี้เห็นไหมว่างเมื่อไหร่ก็ต้องแวะไปในในในเดินเดินจงกรมนั่งสมาธิในในในวัด ฉะนั้นดวงแบบนี้ท่านมันจะเป็นเรื่องเศร้าถ้ามันเอะอะจะต้องไปวัดไปเดินจงกรมอย่างน้อยสามวันสี่คืนที่วัดทุก ทุกเอ่อเอ่อเดือนละหนึ่งครั้ง แสดงว่ามันทุกข์บางตัวแล้วก็มันต้องไปนั่งสมาธิเพื่อจะได้อยู่เย็นเป็นสุขได้ทีละวันทีละวันที่เป็นวันหยุดแสดงว่าเห็นไหมโลกมันมีสองใบคือทองมันต้องการน้ำนี่มากๆแต่น้ำพวกนี้ไม่เคยก่อสร้างร่างอะไรไม่เคยทำให้มีอาชีพดีขึ้นหรือรายได้ดีขึ้นมันต้องอยู่กับไฟพวกนี้จะได้มีเงินมีทรัพย์
ก็ต้องอยู่กับพี่ชาย
ไม่นี่เขาไม่ได้เฝ้าร้านทองเขาเฝ้าร้านทองกับแม่ไม่ได้เฝ้ากับพี่ชาย ฉันเห็นไหมว่าดวงแบบนี้เขาเรียกว่าอะไร ถูกบีบคั้นท่ามกลางน้ำกับไฟ เขาเป็นทองเขาชอบน้ำฉะนั้นเขาก็หนีความจริงไปอยู่กับศาสนาไปเดินจงกรมอะไร ไปทำอะไรเพื่อจะทำได้อย่างน้อยก็เริ่มทนทุกข์น้อยลงแต่เขาก็รู้ตัวว่าทุกวันธรรมดาไม่ใช่เสาร์อาทิตย์นี่นะเขาก็จำเป็นต้องอยู่เฝ้าร้านอยู่กับกองไฟพวกนี้ ในระหว่างที่เรากำลังรู้ความจริงกับดวงอย่างนี้เราคิดว่าเราจะหาคำตอบ ทางออกชีวิตให้กับดวงนี้ได้หรือเปล่า เป็นดวงที่ขอโทษนะ
อาจารย์ค่ะ
จ๊ะเป็นดวงที่ขอโทษก็คือว่าถ้าเราไม่เก่งจริงเรารู้สึกว่าชีวิตคนนี้มันบัดซบและน่าเศร้าทั้งที่เขารวยเขาเกิดมารวยแต่ไม่มีประโยชน์เขาเพราะไม่เขาไม่คิดจะสร้างสรรค์ความรวยแล้วไม่คิดจะเกิดกิจการอะไรทั้งสิ้นอ้าวคุณคุณกำลังจะถามอะไรจ้าหนู
ค่ะกวาง ค่ะกวางอยากรู้ว่าอย่างในดวงเนี้ยค่ะเวลาที่เราดูอะค่ะเราควรจะต้องดูก่อนไหมคะว่าจุดไหนของดวงคือสวยและจุดไหนของดวงที่ทำให้เขามีปัญหา
ขอโทษสิ่งที่คุณถามนี่ แม้แต่หมอดูอาชีพก็ตอบไม่ได้ ก็บอกแล้วไงคนนี้ก็เป็นทองที่มีชีวิต
วิ่งตามน้ำ
อยู่กับน้ำสามบ่ออยู่กับไฟอีกสี่ตัว แล้วมันเลือกไม่ได้คือมันไม่ชอบไฟแต่มันเห็นไหมเทวดามัดเขาอยู่กับกองไฟกองนี้แล้วขณะเดียวกันมันก็หนีความจริงคือหนีเข้าไปหาศาสนาไปหาความ วิเวกบันเทิงอะไร ผู้หญิงที่มีฐานะดีแล้วตัวเขากูเชื่อว่าอ่อนแอขี้โลก อ่อนแอขี้โลกมันจึงไม่สามารถตัดสินใจอย่างแน่วแน่ที่จะไปแต่ทำจริงๆไอ้ไฟทั้งหมดที่อยู่กองกลางตัวนี้มันเป็นคนเรียกตังเข้าร้านใช่ไหมใช่ มันเป็นคนเรียกตังเข้าร้านอย่างจริงจัง แต่ มันไม่ชอบ แล้วมันก็หนีหนีไปเพราะฉะนั้นคนคนนี้ผู้หญิงคนนี้มันไปติดศาสนาอะไรติดวัดอะไรรับรองโดนวัดหลอกทั้งที่วัดก็ไม่ได้หลอกแต่เขาเอะอะไปก็ไป ก็ไปทำบุญทีเป็นแสนๆเลยเพื่อจะสร้างโบสถ์สร้างอะไร เพื่อ แน่นอนถ้าเขาเชื่อคนที่ไม่รู้จริงก็จะบอกว่าโอ้ยทุกบาทที่มึงสร้างในวัดในชาติหน้ามึงจะได้กลับมาร้อยร้อยเท่า ฉะนั้นคนนี้ยืนยันในในตำรากูก็คือดวงใครถ้ามีน้ำเป็นตั้งสามบ่อเนี่ยมันเป็นโรคย้ำคิดย้ำทำและอยู่ในโลกซึมเศร้า ฉะนั้นคุณจะสร้างอะไรให้เขาเป็นประโยชน์ล่ะ
เก้าหนึ่งไม้ ไม้อะ
ไม่ ดวงแบบนี้ เราแนะนำแบบ สัปดนให้มัน มันก็ไปซื้อรถเข็นสิที่คนเขาป่วยนั่งแล้วให้เขานั่งรถเข็นแล้วรถเข็นนั้นถ้าทำให้ทันสมัยหน่อยก็มีการติด ติดเครื่องไฟฟ้าอะไรแล้วก็นั่งไปสามารถกดปุ่มที่มือแล้วก็ให้มันเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเดินหน้าต่อไปได้โดยที่ไม่ต้องใช้เวลาคนเข็นใช่ไหม ให้มันนั่งอย่างนี้ตลอดชีวิตมีความสุขที่สุดจะไปเที่ยวก็กดรถเข็นในในในสวน สวนหลวง รอเก้าหรือสวนลุมพินี วิ่งรอบลุมพินีไปเลยรีบรอบไปตามทางเท้าของสวนลุมได้เลยแล้วก็มีความสุขสบายใจไปวันๆ ก็ยังไง บ้านกูลงเอเอร้านขายทองกูมันไม่เจ๊งบงอย่างง่ายๆหรอก คุณเข้าใจไหม นี่คือดิ้นรนไปมันก็ไม่รู้ว่าอนาคตมันจะดีขึ้นอย่างไร ข่าวร้ายคือเห็นไหมว่าเขาเดินหน้าถนนเขาก็เป็นผู้หญิงปีผู้หญิงเขาเดินหน้าเพราะฉะนั้นห้าสี่ก็เป็นห้าห้าห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกสิบ อีกประมาณเขาอยู่ได้แค่อายุหกสิบเอง แล้วถนนจะเข้าสู่ยุคหนึ่งสองสามสี่ซึ่งก็คือลบกุลทิ้งและลบจอทิ้ง คนคนนี้เมื่อโดนดวงเขาโดนลบกุลทิ้งกับลบจอทิ้งให้เหลืออะไรไหนลองบอกสิพวกเรา
พ่อแม่ไม่อยู่
พ่อแม่ตายหมดแล้วตอนนั้น ตอนหกสิบ
มีพ่อ
แล้วเขาก็จะสิงสังขารร่างกายทรัพย์สินเงินทองที่ตามส่วนแบ่งเขาเพิ่งจะได้รับก็จะหายไปด้วย
อ๋อลบจอคุณ
ก็แปลว่าไม่มีความสุขช่องสองพูดจาโหดร้ายก็คือเขาไม่มีความสุขและไม่มีเงินเหลือ ก็แปลว่าเขาจะต้องหนีไปพึ่งพระพึ่งสงฆ์พึ่งสถาบันบำบัดทุกข์บำรุงสุขแล้วเขาก็ เห็นไหมว่าถามจริงๆถ้าเขาไปทำบุญกุศลไปร่วมสมาคมเอ่อแห่แหนอะไรทำบุญอะไรเนี่ยอีจะมีความสุขไหมที่จะร่วมไปกับเขาอย่างนั้น เปล่าเขาหนีเข้าไปในวัดก็เพื่อจะไป นั่งจงกรมอย่างเดียวไม่ไปยุ่งกับใครงานบวชงานทำอาหารเลี้ยงผู้บำเพ็ญศีลก็ไม่ทำ เพราะยายคนนี้ทนใครก็ไม่ได้